สวัสดีนะคะท่านผู้ชม Mae Tum Channel นะคะ พาท่านผู้ชมมาชมขบวนเรือ เช้าตรู่นะยังไม่เจ็ดนาฬิกาเลยนะคะหกโมงประมาณหกโมงห้าสิบ ขบวนเรือเข้าแล้วน้ำกำลังขึ้นท่านผู้ชมถ้าเรือเข้า แม่น้ำป่าสักคือน้ำขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นเรือสินค้าหนักนะเห็นไหม ใต้ท้องเรือมันลึกลงไปในน้ำถ้าน้ำลงช่วงน้ำลงเรือก็จะวิ่งแล้วก็ท้องเรือมันจะติดลม เขาก็เลยเข้าเฉพาะช่วงน้ำขึ้นนะคะ ชื่อเรืออะไรเอ่ย ตุ้มก็อ่านไม่ชัดเอกสมชัยนะคะท่านผู้ชมหัวเรือลากลากกันมายาวๆจากปากน้ำมาเลย เป็นเรือโป๊ะ ขนาดเล็กลงมาหน่อยนะคะ หมอกลงค่ะท่านผู้ชมหมอกลงอากาศเย็นๆสบายๆของช่วงเช้าตรู่นะคะ ชมเรือไปด้วยวันนี้ตุ้มก็ให้เห็นหน้า <laughs> นานๆ โอ้รู้จักตุ้มด้วยขอบคุณค่ะพี่กัปตัน <laughs> โอ้แม่ตุ้มถ่ายได้สวยเลยนะ <laughs> ขอบคุณมิตรภาพที่มอบให้นะคะพี่กัปตันเอกสมชัยนะคะ อ๋อตุ้มจำได้แล้ววันก่อนมาวัด <laughs> ความจำตุ้มไม่ค่อยดีวันก่อนพี่ก็มาวัดก็ยังมาทักตุ้มอยู่ เอกสมชัยนะคะ ขอบคุณมิตรภาพที่มอบให้ค่ะ <laughs> โอ้ลากกันมายาวๆทั้งวันทั้งคืนกว่าจะถึงอยุธยา สองวันกว่าๆนะเห็นพี่ๆชาวเรือโป๊เขาบอกตุ้มไว้ว่าสองวันกว่าๆวิ่งกันอย่างเงี้ย ตุ้มเคยบอกพี่ๆชาวเรือนะว่าตุ้มเป็นคนแบบจำคนยากอะจำคนไม่เก่งแล้วถ้าไม่ได้ทักได้ทายก่อนก็ขออภัยนะคะอันนี้ก็พี่กัปตันเขาก็ทักตุ้มขอบคุณมากๆเลย <laughs> ชมเรือนะคะพี่สลังก็ช่วงเรือเลี้ยวโค้งก็ปรับเชือก ดูแลเรือดูแลเชือกนะคะ สี่เรือโป๊ะ แน่นอนมันต้องมีเรือส่งท้าย มาแล้ว พรปิยะเก้าสิบเอ็ดก็ท่านผู้ชมรับหน้าที่ส่งท้าย เปิดหลังหลังคาเปิดไฟเรืองสวยมาเลย เรือก็ออกทะเลนะคะท่านผู้ชม ปลูกผักปลูก เครื่องปรุง เดี๋ยวตุ้มบอกให้ดูว่ามีอะไรมั่งที่เห็นมีตะไคร้นะคะ ตะไคร้แล้วก็ โหระพากะเพราใบมะกรูดนะคะ ที่เขาปลูกมะกรูดแล้วก็มีว่านหางจระเข้เอาไว้ทาแผลด้วย อืมปลูกผักไว้เวลาออกทะเลนะคะท่านผู้ชมจะต้องอยู่กลางทะเลเป็นเดือนสองเดือนก็แล้วแต่งานเนาะ จำเป็นจะต้องมีของพวกนี้เอาไว้ทำอาหาร <laughs> ดีมากๆเลยค่ะบางทีหาซื้อไม่ได้นะอยู่กลางทะเลโห ขาดเครื่องปรุงก็ต้องแบบ มันไม่อร่อยเนาะ เรือเกาะจอดกลางทะเลกว่าจะเข้าฝั่งเข้าตลิ่งนี่ไม่ใช่ง่ายๆนะคะ พรปิยะเก้าสิบเอ็ด น้องสุภาพรและสามีนะคะลำนี้ตุ้มก็รู้จัก รับหน้าที่ส่งท้ายวิ่งกันมายาวๆ เสียงบรรยากาศเสียงนกร้องตุ้มไม่ได้ใส่เสียงนะคะท่านผู้ชมคลิปก่อนๆนู้นตุ้มก็ บอกไปว่าตุ้มไม่ได้ใส่เสียงนะถ้ามาถ่ายวัดพนัญเชิง เสียงนกกระเหว่าเนี่ยเสียง โอ้โห บรรยากาศดีมากๆสะดวกก็มาเที่ยวอยุธยานะคะจะมาชมขบวนเรือลากจูงแบบนี้ก็วิ่งกันทั้งวันแหละวิ่งเข้าวิ่งออกมีเรือเบาบ้างเรือหนักบ้าง ก็แล้วแต่งานนะคะมีเรือขนทรายมาจาก แม่น้ำ เจ้าพระยาแม่น้ำเจ้าพระยาก็อยู่ตรงนู้น แม่น้ำเจ้าพระยามาจากป่าโมกอ่างทองก็เป็นเรือขนดินขนทรายมีเรือน้ำตาลมีเรือข้าวสารด้วยนะคะ นางสุภาพรโบกไม้โบกมือให้น่ารักที่สุด <laughs> ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึงอยู่นะ <laughs> สุภาพรและสามีนะคะ วันนี้รับหน้าที่ส่งท้ายเขาทำได้ทุกหน้าที่นะคะขนาบข้างดึงหน้าตรงท้าย ปีกซ้ายปีกขวา ได้หมดนะคะ ความชำนาญของพี่ๆกัปตัน ทำงานด้วยประสบการณ์ <laughs> วิ่งไปแบบชิวๆถ้าเรือ โป๊ะอยู่กลางแม่น้ำสวยๆกำลังดีนะคะ เรือตรงท้ายก็ไม่ต้องทำอะไรมากคอย ไหลตามแบบนี้ไปเรื่อยๆถ้าเรือมันช่วงเลี้ยวโค้งนะ เรือโป๊ะมันไม่อยู่ตรงกลางหรือเรือโป๊ะลำสุดท้ายมันเหวี่ยงเรือตรงท้ายก็ต้องช่วยประคับประคอง รับหน้าที่หนักหน่วงช่วงยิ่งช่วงหน้าน้ำหลากนะคะ ไม่มีเรือตรงท้ายไม่ได้นะคะ สำคัญทุกจุดไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลัง พี่ๆชาวเรือคอมเมนต์เข้ามาบอกตุ้มว่าสำคัญทุกจุด Mae Tum เดี๋ยวตุ้มให้ชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะคะหันไปก็จะย้อนแสงนิดนึง บรรยากาศแม่น้ำป่าสักและเจ้าพระยาหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยงามมาก บรรยากาศเช้าตรู่หมอกลง <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยขอบพระคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณพี่ๆกัปตันพี่ๆสลังที่อยู่ชาวเรือนะคะ มาคอมเมนต์พูดคุยกับตุ้มเสนอแนะแนะนำ นะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ